มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดวาร์ปเด็กปั๊มที่โดนว่าหลังถอดแมสออกค่ะ ไม่ธรรมดาแค่หุ่นก็กินขาดแล้วค่ะ เปิดวาร์ปเด็กปั๊มที่โดนบูลลี่นะคะ จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งถ่ายภาพพนักงานปั๊มน้ำมัน เพื่อมาโพสต์ลงสื่อโซเชียลหลังจากความหล่อทะลุแมสค่ะ แถมยังบวกกับหุ่นที่สมาร์ท ต่อมาได้นำภาพของเด็กปั๊มมาโพสต์ลงในสื่อโซเชียลเป็นภาพขณะที่สวมหน้ากากอนามัยสีดำและช่วงที่ไม่ได้สวม โดยผู้ใช้ Facebook รายนี้ได้แคปชั่น บอกว่าฝันทลายเมื่ออ้ายถอดแมส แต่เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะคะ โดยส่วนใหญ่มองว่าไม่ว่าเด็กปั๊มจะสวมหน้ากากอนามัยหรือไม่ เขาก็ดูหล่อเหมือนเดิม อีกทั้งการโพสต์แบบนี้ถือเป็นการบูลลี่อย่างหนึ่ง และก็เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วย และต่อมาพบว่าโพสต์ดังกล่าวได้ถูกลบออกไปแล้วค่ะ ล่าสุดหลังจากกระแสดังกล่าวนะคะ ชาวโซเชียลเองต่างเข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก และต้องบอกเลยว่าหนุ่มพนักงานคนดังกล่าวนั้นหุ่นดีมากๆนะคะ และยังหน้าตาดีอีกด้วย หลังได้ดูกันชัดๆ ไม่ได้เหมือนที่สาวคนดังกล่าวเอาไปโพสต์บูลลี่แต่อย่างใดค่ะ และก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น ถอดแมสก็หล่อนะ แค่หุ่นก็กินขาดแล้ว เอาเรื่อง เอาอะไรมาไม่หล่อก่อน หล่อป่านนี้แหละโอ้ย คนกระส่างว่าให้เจ้าเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ